สวัสดีค่ะทุกคนแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาเป็น
อะไรอ่ะ
เป็นคนกินของดิบ
แล้วทำไมต้องทำท่าอย่างนี้ด้วย
เป็นผีปอบไง
แล้วถ้าน้องๆคนไหนไม่รู้จักผีปอบอ่ะ
เป็นแบบเนี้ย วันนี้เราจะกินแต่ของดิบๆกันนะคะทุกคนห้ามสุกค่ะเพราะว่าวันนี้วันเสาร์เฮ้ยไม่ใช่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ได้ปะได้ปะ
โอ้โหสุดยอดเลย
หืม
เริ่มเข้าท่าแล้ว
ตลกมืออาชีพจริง challenge วันนี้กินของดิบเท่านั้น
เป็นคนชอบกินของดิบเหรอ
ใช่
แสดงว่าคลิปนี้กินแล้วจะต้องมีความสุข
ใช่
แล้วมันจะดิบเหรอ
ดิบ
แล้วมีความสุขไหม
มีความสุขดิเพราะชอบกินดิบ
อ่ะมันก็ไม่ดิบดิเพราะมันสุก
เดี๋ยวเราไปตามหาของดิบกันดีกว่าค่ะทุกคนไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรที่มันดิบๆบ้าง เธอขอกินเนื้อเธอก่อนเลยอันดับแรก
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้กินเลยพร้อมยัง
เดี๋ยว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 
ง้างแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยเขาบอกว่าผีปอบอะชอบกินตับเด็ก
อ่ะที่หามาให้
ตับเด็กว้ายเด็กคนนี้เขากินตับได้ เปิดพุงกินตับแล้ว เอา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 
อ่ะโดนเด็กกินจับซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ไปตามหาของดิบกันดีกว่าค่ะทุกคนเอลินทำอย่างนี้ดิเอลินทำอย่างนี้เห็ด ทำอย่างนี้ <laughs> ไปตามหาของดิบกันค่ะร้านแรกนะคะทุกคนเราเดินเข้ามาอย่างมีความหวังมากเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้นั่งกินในร้านแล้วแล้วเราก็บุกมาที่นี่เลยค่ะเรามีความหวังว่าของดิบของเราวันนี้มันจะต้องมีแต่ความสุขแต่เตรน แซลมอนดิบ
งั้นก็ไม่มีความสุขแล้วดิ
ทำไมอ่ะ
ก็มันดิบ
กินไปก็ต้องเศร้าไปเพราะว่ามันไม่สุก
โอ้ย ดิบไม่ใช่เศร้า
คือมันไม่สุกเพราะว่ามันดิบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเลยไม่มีความสุข
นี่คืออะไรเพิ่งเก็ต
<laughs>
โอ้แล้วก็เล่นมาได้โอ้โหนี่ตลกอาชีพนี่หว่า
ของดิบของเราอย่างแรกก็คือแซลมอนดิบนะคะทุกคน happy
อะอะอะ
อะไร
ข้าวสุก
อ้าวกินข้าวไม่ได้เหรอ
อ้าวก็ข้าวสุกวันนี้กินของดิบ
เอาแล้วข้าวสั่งมาทำไงอ่ะเธอกินแล้วกัน
โอ้ย
เธอกินข้าวเขากินปลาโอเคเขาโอเคยังไงเขาก็มีความสุข
แต่เขาไม่โอเค
นี่ค่ะ ปลาดิบของเรา อือ อ่ะเหลือข้าวสุกกินไม่ได้พี่อ่านต้องกิน
อยากจะเคลี้ยงใส่หน้ามากเลย
ดิบๆอย่างต่อไปนะคะก็คือนี่ค่ะทุกคนทูน่าดิบ
อื
อ้าว
ม
และข้าวมันสุกพี่อ่านก็ต้องกินข้าวอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยน่าสงสารจัง ส่วนนี้ทูน่าดิบนะ
อย่าแลบลิ้นดิ
หืม
อย่าแลบลิ้นดิอย่าแลบลิ้น
อืม หืมอุ้ยของดิบทำไมมันฟินจังเลยเนี่ย
ปกตินี่พี่เป็นคนชอบเห็นหน้าแจ่มใสมีความสุขนะ
อืม
ตอนนี้เกลียดเกลียด
ทำไมอ่ะ
รำคาญ
อันต่อไปก็คือหอยดิบค่ะทุกคน
อื
อุ้ยมากับข้าวสุกอีกแล้วว่า
ม น้องนะ
ฮะ
น้ำมันเต็มถัง
ทำไมอ่ะ
หอยเชลล์
ฮะ
ปั๊มเชลล์ไง
ได้
มุกได้เหรอ
ได้อะไรวะหอยเชลล์ดิบนะคะ เธอเธออาริมรสหอยเอาหอยโปะเผื่อจะมีรสหอยติดข้าว
ขอบคุณนะ
อืม มันนิ่มๆหอมๆดึงๆอันต่อไปค่ะทุกคนไข่กุ้งดิบนะคะ อุ้ยอันนี้จะแบ่งข้าวให้พี่อ่านยังไงดีอ่ะอืม
เอางี้เอางี้
ฮะ
พี่เป็นคนมีน้ำใจ
อ่ะ
พี่เสียสละให้กินข้าวไปเถอะ
เอากินได้เหรอเป็นทางข้าวมันแยกไม่ได้เนาะอันเนี้ย
คือพี่มีเยอะแล้ว
อืม
เสียงเสียงแตกแตกน้ำลายกูเนี่ย
อืม ไม่ใช่ไข่กุ้งเหรอ
ไม่ใช่อะน้ำลายกูเนี่ยแตกไปหมดละ
อันต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนของดิบอันต่อไปนะคะ
พี่สั่งให้พี่สั่งให้อันนี้
เออพี่อันสั่งมาให้อ่ะจะกินได้ปะเนี่ย
ก็ ได้สิหูนี่ของหายาก
จริงเหรอ
ใช่
หายากจริงๆทุกคนไม่มีเลยเนี่ย
คนละจาน
<laughs> นี่เหรอ
ใช่แล้ว
มันคืออะไร
ตับปลาดิบ
ตับปลาดิบ
ใช่
ปลามีตับด้วยเหรอ
อ้าวน้ำมันตับปลาไม่เคยได้ยินงี้ล่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
เออ
อันนี้ไม่เคยกินจริงๆนะเนี่ย เป็นไงอ่ะ
อืม
โอ้กินได้เลยอ่ะ ทำไมมันคาวจังอ่ะ
ตับห่านก็คาว
อ่ะหนึ่งสองสาม ทุกคน มันโคตรละลายในปากอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันดีนะ
ดีดิ
อร่อย
อ่า
เฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเค
รู้จักไหมตับปลาอังโกะ
ไม่ ไม่รู้จัก
รู้จักปลาอังโกะไหม
ไม่รู้จัก
รู้ไหมว่าทำไมเขากินตะตับ
ไม่รู้
อ่ะนี่หน้าตาม
ทำจริง
เออความอร่อยเมื่อกี้กลับมาก่อนความอร่อยเมื่อกี้ ความอร่อยเมื่อกี้
ขอกินข้าวหน่อยได้ปะข้าวเธอเนี่ย
ไม่ได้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 
ข้าว พี่อ่านชอบแกล้งเราแบบเนี้ยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะแกล้งคืน เมื่อกี้เธอสั่งอะไรมาให้เขากินนะ
อาปังโก
แต่ว่ามื้อเนี้ยพี่อ่านบอกเขาจะจ่ายค่ะ เพราะเป็นมื้อแรกที่เราได้ออกมากินข้าวด้วยกัน เราก็เลยสั่งของดิบอันนี้มาค่ะทุกคน อูนิไข่หอยเม่นดิบ
แล้วมันแกล้งพี่ยังไง
เธอจ่ายไงคำเนี้ยสามร้อย
ฮะฮะ อ๋
<laughs> และสามร้อยที่พี่อ่านไม่ได้กินด้วย
อ
เพราะว่าไข่หอยเม่นอะมันเป็นไข่หอยเม่นดิบ เราก็กินได้ไง
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่ได้จ่ายด้วย
ใช่เราไม่ได้จ่ายด้วย
อืม
ทุกคนดูสิคะเนี่ย อืม พี่อ่านดูนะ พี่อ่านดูนะ อือโอ้ย เหมือนอยู่กลางทะเลเลยตอนเนี้ยเธออยากดมกลิ่นไหม
อื้อหือเหมือนอยู่กลางทะเลจริงๆด้วย
ใช่ไหม
เหม็นเค็ม หืมกินอะไรมาเนี่ย
ของดิบของเราหมดแล้วค่ะร้านนี้ แต่ว่าจริงๆมันยังไม่หมดนะ พี่อ่านนะจะต้องกินข้าวที่เหลือ ข้าวนี้นะคะ นี่ค่ะ
แต่แต่แจ่มใสใจดีนะเหลือไว้ให้ตั้งชิ้นหนึ่งเพราะมันสุก
ใช่ อันนี้มันสุก มันกินไม่ได้ โอ้แล้วคำนี้คำนี้ นี่ โอ้โห เราไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ
ร้านต่อไป
ทำไม
เดี๋ยวพี่เลือกเอง
ไม่เดี๋ยวเขาเลือกเอง
มันมีความสุขของเราไม่ใช่เหรอต่อไปความสุขของพี่บ้าง
เออ ร้านต่อไปค่ะทุกคนพี่อ่านเลือกเข้ามา แต่ว่าเราก็ได้สั่งปะ
น่ะ
เออ แล้วมันน่ากลัวตรงไหนอะของดิบอันต่อไปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะทุกคน อ่องปู นี่ แงะกินงี้เลยดู นี่นี่นี่แล้วเขาให้กินกับผักใช่ปะนี่แครอทดิบ
อืม
อืม นี่อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะทุกคน นี่
อ่องปูอ่ะ
อืม อืม มา
ทำไมมันร้อนอ่ะแน่
ทำไม
มันต้องย่าง
นี่มันมันปูเปล่า
ก็มันอ่องปูเนี่ยแหละเนี่ยมันต้องย่าง
มันไม่ดิบหรอ
มันไม่ดิบอันนี้ดิบเชิญ ส่วนอันนี้ <laughs>
ได้ อันนี้ดิบกินได้
ฮะไปปาดมาจากอีกเหรอ
อะไรนี่แครอท
แล้วข้างบนเนี่ย
แครอทเหมือนกันสีส้ม
อ๋อพี่ชอบ
<laughs>
อืม
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ โอ้โห
ไม่ต้องน้อยใจ สั่งมาให้แล้ว ดิบแน่นอน
เธอสั่งด้วยเหรอ งั้นเราไปร้านต่อไปกันดีกว่า
ร้าน แอะ แอะแอะแอะรอแป๊บรอแป๊บ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอรอพี่อันสั่งมาให้ค่ะทุกคน
โอเค มันคือ ลากไข่ดิบ
เขารู้อันเนี้ยเขารู้เขาเคยเห็นมันคือไข่มดแดงใช่ปะ
อ้าวรู้นี่นา
แต่เขาไม่เคยกินอ่ะเธอ ทุกคนน้องๆโอ้ยมดเป็นตัวเลย
ก็ใช่ดิไข่มดก็ต้องมีมดอยู่ข้างใน
เฮ้ยนี่มีขามีลูกตาด้วยเธอรสชาติเป็นไงบอกหน่อย
บอกไม่ได้หรอก
เป็นความลับเหรอ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
แล้วเราสั่งมาให้เขากินอะนะ
นู่คนดี
โอ้คนดีดีนี่มดหรือสไปเดอร์แมนเนี่ย เห็นปะ หนึ่งสองสาม มันแตกในปากอะ
เออก็ก็เหมือนไข่กุ้งเมื่อกี้แหละ
เปาะเลยอะ
อ่างั้นอีกทีสิใหญ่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 
ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่ใหญ่
ได้อะมา
ไม่ใช่มะนาว
ไหนๆก็ไหนๆละอะ ทุกคนคะถ้าเรากินคำนี้ขอคนละ หนึ่งกดไลค์ เอาหนามันเหมือนไข่ปลาแซลมอน
ถ้าไม่ใช่ YouTube จะกินไหม
ไม่กินไม่ได้บูลลี่แต่คือมันมันกินไม่เป็นอ่ะเข้าใจป่ะมันมันไม่เคยกินอ่ะ อ่ะนะ
สามสองหนึ่ง
หืม
อร่อยซะอย่างนั้น
อร่อยจริง เธออยากกินนะจริง
ไม่กินไม่กินไม่กิน
<laughs> แย่งกินหน่อยเด็ก
<laughs> อ่าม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 า อร่อยเหรอ
อืม
ใช่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ มันอร่อย อย่าคิดดิอย่าคิดว่ามันคือไข่มดแดงมันคือไข่ปลาแซลมอน
อร่อยมันคือไข่ปลาแซลมอน
ใช่ไหม <laughs> ต้องไม่คิดว่ามันเป็นตัวมดคิดว่ามันเป็นแบบยำแบบเผ็ดๆแซ่บๆมันๆไปหาของดิบอันต่อไปกันดีกว่า ตอนเช้ากินตับเด็กไปแล้วตอนกลางวันกินตับปลา ตอนนี้ต้องกินตับปู <laughs> ไม่มีตับแล้วค่ะทุกคนปูดิบค่ะทุกคนแล้วก็พร้อมน้ำจิ้ม
ไม่มีแล้วตับไม่มีแล้ว
อือหือ
ปูนี่ปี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 ผีอะไรเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะปูดิบของเรา
อ้าวเผื่อปูไม่พอ
ต่อไปดิบๆอันนี้ก็คือนี่ค่ะทุกคนกุ้งดิบซีอิ๊วเกาหลี นี่ อื้อหือ โอ้ยทุกคนค่ะทั้งกุ้งทั้งปูดิบอร่อยมากเลย
กุ้งนี่อะไรนะ
กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
ปกติมันต้องมีเมนูที่คู่กันใช่ป่ะ
เมนูอะไร
ไข่ดองซีอิ๊วอ่าดิบไหม
ดิบ
อ่าพี่ลืมดองให้อ่ะกินดิบๆเลยได้ไหมคลิปนี้กินของดิบจะมาไม่ดงไม่ได้อะไร
ทำไม อ่ะงั้นเอาอันนี้คืนไปก่อนไข่ดิบอันเนี้ยเหรอ
ใช่
กินยังไง
จริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นไข่ดองซีอิ๊วแหละ
เออ
แต่ไม่ได้ดองอ่ะดองแต่กุ้งโทษ
โอ้โหแล้วนี่คือไข่ดิบแบบดิบจริงๆนะ
พี่มีไอเดีย
ยังไง
วันก่อนพี่ไปเซเว่น
อ่า
พี่ได้กินอย่างหนึ่งเรียกว่าไข่ออนเซ็น
อ่า
มันก็เกือบจะดิบแล้วนะเขาก็จะมีซีอิ๊วญี่ปุ่นมาให้
อ่า อ่า
พร้อมกับสาหร่าย
อ่า
อ่ะลองดู
โอ้ยได้เหรอ
<laughs> น่าจะได้อยู่
ใส่ซีอิ๊วอ่ะอ่ะใส่สาหร่าย อืม อร่อย
เห็นไหมล่ะก็บอกแล้ว
เฮ้ยอร่อยจริง เนี่ยอร่อย
ก็อร่อยอยู่ดีฮะ
อืม
อืมเห็นป่ะก็บอกแล้วว่าอร่อย
อืมกินดิบมาทั้งวันแล้วค่ะทุกคนเราต้องหาของหวานดิบๆกินพี่อ่านเขาบอกว่าพี่อ่านเขาทำได้
จริงๆพี่คิดนานมากเลยนะมีเมนูนี้แหละ
อะไร
ไมโลดิบ
ไมโลดิบ
ใช่
เฮ้ยเคยได้ยินไมโลดิบเขาฮิตกันมาก
แต่อย่าคิดว่าไมโลจะเข้านะ
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่ไม่มีไมโลพี่มีแต่โอวัลติน
<laughs> โอวัลตินดิบเหรอ
ใช่โอวัลตินดิบ
โอเคโอวัลตินดิบ
อ่ะอุปกรณ์เดี๋ยว
ฮะ
นี่ถ้วยและนมข้น ฉีก เท
เท อ่ะแล้วไงต่อ
นมข้นบีบลงไปในผง
ในเนี้ยเหรอ
ใช่
พอยัง
ลองค่อยๆคนดู
คนเลยเหรอ
ใช่
แล้วไงต่อ
ก็ปั้นเป็นก้อน
ปั้นเป็นก้อน อืม
ก็กิน
กินฮะ เนี่ยนะ
อ่ะ
แล้วกินเลยเหรอ
กินได้เลย
ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรเหรอ
ไม่ต้องเคี้ยวเพลินเลย
เนี่ยนะไมโลดิบ
ใช่
อร่อยอืม อ๋อแต่นี่ไม่ใช่ไมโลดิบนะ
ทำไมอ่ะ
โอวัลตินดิบ
เออเออใช่ใช่ใช่พี่อะพิสูจน์มาแล้วข้อหนึ่งตอนเด็กๆอ่ะเขาให้ใช้ผงล้วนๆไม่อร่อยอ่ะเลยใช้
อืม อืม
three in one อร่อยกว่า
นี่เป็นผงทีเอ็นวัน
ใช่อร่อยกว่า
เฮ้ยอร่อยมากค่ะทุกคนคะ ชิมไหม
ชิมดิ สุดยอด
อร่อยพอละจบละจบวันแค่นี้
พี่มีอีกนะ
ไม่มีแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่กินแล้ว
พี่เตรียมตับดิบไว้อีกเพียบเลยนะ
ตับดิบที่ไหนอ๋อ
ตับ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 
ไปแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะและอยากให้เรากินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย